เราดูได้เท่าที่ดูเนาะ เหมือนสื่ออะไร อ๋อ ผมยังมีแม่พ่อ <laughs> ถ้าคนที่เข้าใจตัวตนจะเข้าใจ พี่วรรณช่องเชื่อไหม หนูมีเพื่อน คนหนึ่ง หนูรู้ คือหนู มาอยู่ที่เมืองนอกเนี่ย แล้วแกก็เล่าประวัติแกให้ฟังหมดเลยนะ ว่าตอนอยู่เมืองไทยแกมี สามีกี่คนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ฟังเขาเล่าแต่ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง ไปดูดวงให้ไม่ได้ดูหรอกแบบคล้ายๆกับว่า เดี๋ยวจะหาว่าเป็นหมอดูเนาะมันก็ไม่เชิงทำนองนั้นแต่บางสิ่งบางอย่าง พอทำได้เนาะ แบบไปทักพี่เขาไงไปทักพี่เขาอีกคนนึงบังเอิญคือจัดงานกันไงแล้วก็ มางานเนาะ แล้วเห็นพี่เขาเราก็เลยทักบอกว่า พี่เนี่ย ดวงพี่เนี่ย คือ ไม่มีการหย่าร้างนะ แต่จะได้ผัวถึง3 คน คือทักแกอย่างนี้นะ ทั้งที่ไม่รู้จักกันนะหมายถึงผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักกัน คือหมายถึงเพื่อนจัดงานใช่ไหมเหมือนอย่าง จัดงานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือเขาก็เชิญเพื่อนมา พอเราเห็นเขาเราทักเนาะ กินไก่ อ๋อไม่ใช่ไก่จ้ะอันนี้กระดูกหมูอ่อน กระดูกหมูอ่อนนะครับ พอเห็นเราก็ทักเนาะ เราก็บอกว่า ดูที่มือคุณน่ะเราก็ว่าอย่างนี้เนาะมัน ไม่มีเส้นหย่าร้างเนาะแต่ คุณจะมีสามีถึง3 คนนะคะบอกกับแกเนาะ เขาก็เลยถามว่ารู้ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะดูเห็นดูตรงที่มือมันขึ้นอย่างนั้นก็เลยบอกงี้เขาบอกกับเขาเนาะ เขาก็เลยเล่าให้ฟังนะเขาก็เลยเล่าให้ฟังเขาบอกว่าใช่ค่ะ คนที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยคือคนที่3อ่ะ พี่รู้ได้ยังไงคะเขาบอกไม่รู้ว่าก็ดูที่มือแล้วมันขึ้นก็เลยว่าอย่างนี้เนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดูได้ทุกคนแต่ของพี่มันขึ้นมาก็เลยว่าอย่างนี้ ก็เลยทักไม่รู้ว่าจริงไม่จริงก็เลยทัก แล้วมันก็จริงอย่างที่พูดเขาบอกว่าไม่ แล้วสองคนที่ ที่นั่นน่ะเขาบอกว่า ก็ไม่ได้หย่าจริงๆแต่คือเขาตาย สามีเขาตายครับพี่ไก่ปืน วันละช่องมาดามสุขอตัวแหละเอาไอ้ไก่ปืนเจ้าคือสิไปไว้แท้เจ้าว่าอยากฟังฝอยๆติ แล้วทีนี้ ดูแลสุขภาพเด้อไอ้ไก่ปืน อากาศหนาวบ่ ทางนั้นตอนนี้ แล้วทีนี้เพื่อนที่ว่ารู้จักกันมาตลอดก็รู้ว่าเขามีอยู่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่าเอ้า มึงเบิ่งไงมึงเบิ่งให้เอื้อยนำแนวว่าซั่นว่าเนาะพี่ว่าในช่อง เราก็เลยดูให้แกเนาะเราก็บอกว่าเออแต่ก็แปลกนะ คือ ในความเป็นจริงอะ เราก็เลยว่าอย่างงี้ในความเป็นจริงอะ คุณ เจ้าสิมีอยู่แค่ผู้เดียวเด้เอื้อยแต่ว่าเจ้าบอกกับข่อยว่าเจ้ามีสาม หรือสี่จำบ่ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วของเจ้ามันมีอยู่มีได้ผู้เดียวเด้อันเอื้อยในชีวิตเจ้าเนาะ แกก็เลยบอกว่า มันก็จริง คือคนเดียวอะ คือคนที่ได้แต่งได้จดทะเบียน ป้ามีลูกไหมมีครับ ป้ามีลูก2คนครับ